ดาวพฤหัสบดียกย้าย 8 พฤศจิกายน 64 ถึง 8 เมษายน 65 ราศีและลัคนาราศีของคุณจะเป็นเช่นไร ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนนั่นเอง เราก็พบกันเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับ เรื่องของตัวเลขหรือแม้กระทั่งอัปเดตดวงชะตากัน ในรอบวงโคจรของดวงดาวที่ย้ายราศีครับ โดยเฉพาะในคลิปนี้จะเป็นคลิปดาวพฤหัสบดียกย้ายราศี โดยดาวพฤหัสบดีครับยกย้ายในรอบนี้นะครับก็เป็นการย้ายกลับมาประจำตำแหน่งเดิมที่เคยยกย้ายมาก่อนเมื่อต้นปีนะครับ คราวนี้ก็จะสถิตอยู่ตำแหน่งนี้ซึ่งก็คือตำแหน่งราศีกุมนะครับ สถิตตำแหน่งนี้ตั้งแต่ 8 พฤศจิกายน ปี 2564 แล้วจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 นะครับ สิริรวมระยะเวลาแล้วนะครับก็ประมาณสัก 4-5 เดือน ระยะเวลาประมาณนี้ครับ เพียงพอครับที่จะปรับเปลี่ยน เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลง เพียงพอนะครับที่จะกระตุ้นให้ดวงชะตาของบางราศีนั้น สามารถประสบความสำเร็จ สามารถร่ำรวยขึ้นมาได้ สามารถมีแสงสว่าง เปรียบเสมือนแสงไฟส่องทางในยามที่ดวงชะตามันมืดมิด ในรอบนี้นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นการโคจร เร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังคิดจะลงมือทำอะไรกำลังคิดจะวางแผนนะครับ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของอาชีพการงาน หรือว่าอะไรที่คุณคิดไว้นานแล้ว แต่ยังไม่เคยลงมือทำสักที หรือว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำสักทีเนี่ย ในรอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ จะมีราศีใดที่ดีแล้วก็ราศีใดที่ควรระมัดระวังนะครับหมอแมนได้ทำครบทั้ง 12 ราศีแล้วนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ ราศีมีนและลัคนาราศีมีนครับในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ครับไปจนถึง 8 เมษายน 2565 นะครับราศีมีนมีดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวประจำตัว และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ซึ่งแปลว่าการงานนะครับ ราศีมีนครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะเป็นคนใจดีเป็นคนรอบรู้เป็นคนที่มีสติปัญญาความรู้นะครับมีความรอบคอบ ข้อเสียอย่างหนึ่งบางทีอาจจะใจดีเกินไปจนคนอื่นเอาเปรียบนะครับใจดีจนลืมไปว่าสิ่งที่เรากำลังให้เขาอยู่เนี่ยนั่นคือสิ่งที่เขากำลังเอาเปรียบเราอยู่ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคำนี้ใช้ได้กับชาวราศีมีน นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ต้องบอกงี้ว่าราศีมีนในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายในครั้งนี้ ส่งผลที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ราศีมีนเนี่ยมีความยึกยักยึกยักอยู่แล้วในเรื่องของการงานอาชีพในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องโดยชะตาดวงชะตาโดยรวมภาพรวมเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันโคจรถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังยึกยึกยักยักนะโคจรพักองศาถอยหลังโคจรมนมั่งหยุดนิ่งมั่งเพราะนั้นสิ่งที่เราคิดบางทีไม่เป็นดังที่เราคิดนะอะไรที่วางแผนเนี่ยคิดไปก่อนแล้วแต่ว่าไม่สามารถทำได้นะครับการงานอาชีพต่างๆเนี่ยธุรกิจเนี่ยมีการที่ลักษณะของการหยุดชะงักนะครับมีการว่า สามารถทำได้แต่ทำได้เพียงนิดหน่อย เล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะทำไม่ได้เลยในเรื่องของอาชีพการงานเพราะดาวพฤหัสบดีดาวเจริญกัมมะ นะครับเป็น11แก่ลัคนาแต่เป็นนิดหรือว่านิจจะนั่นแปลว่าน้อยหรือต่ำต้อยด้วยค่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับคุณอาจจะทำมาหากินได้แต่ว่ายอดน้อยมากกระปิดกระปอยมากนะครับหรือการงานของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ 100% ยังติดสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่นะครับ หลังจากการที่ ดาวพฤหัสบดีนั้นยกย้ายปุ๊บนะครับกลายเป็นว่ายกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งวินาศ สิ่งที่ราศีมีนต้องปฏิบัติก็คือคุณต้องทำตัวลักษณะการอยู่เบื้องหลังครับ นะอยู่เบื้องหลังครับ ไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องไปออกหน้าไม่ต้องไปออกรับแทนใครไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่นเลยห้ามเลยนะครับ งานอาสาต่างๆงานออกรับแทนชาวบ้านเขาประเภทเพื่อนโดนด่ารักเพื่อนมากไปออกหน้าแทนเพื่อนห้ามเลยนะครับ มันจะนำพาความยุ่งยากวุ่นวายมาสู่ชีวิตของคุณได้นะครับเพราะนั้นดาวประจำตัวเป็นวินาศจะต้องอยู่แบบ ในมุม อยู่แบบหลืบๆในซอกในมุมสักหน่อยอยู่แบบมุมมืดนิดหนึ่งวินาศนี่คือการปิดบังปกปิดซ่อนเร้นต้องอยู่แบบปกปิดซ่อนเร้นหน่อยทำงานเบื้องหลังได้ ส่งให้กับคนอื่นเขาสำเร็จส่งให้กับคนอื่นเขาได้หน้าได้ตาไป ส่วนตัวเรา เป็นแบ็ค อยู่เบื้องหลังพอ ตลอดระยะเวลา5เดือน นะครับ พฤศจิกายนปี64นะครับวันที่8ยาวไปถึง8เมษายนปี65อยู่แบบในมุมมืดก่อน แต่หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวดูข้ามช็อตไปให้เลยนะเพื่อจะเป็นกำลังใจหลังจากนั้นหลังจาก8เมษายนปี65ดาวพฤหัสบดีทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดีดวงชะตาเข้มแข็งมั่นคงนะครับกลับมาเข้มแข็งมั่นคงเป็นปึกแผ่น คิดสิ่งใดก็สามารถทำได้สำเร็จมีงานมีอาชีพที่ถูกใจเข้ามามีความ สำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานเข้ามาสู่ดวงชะตาครับนะนี่คือจะเกิดขึ้นใน หลัง8เมษายนปีหน้านะหลัง8เมษายนปีหน้าแต่ในช่วงนี้5เดือนนี้นะครับ ถ่อมเนื้อถ่อมตนก่อนนะครับถนอมเนื้อถนอมตัวก่อน นะครับ หลบเลียแผลใจก่อนนะอย่าเพิ่ง take action อะไรมากอย่าเพิ่งไปออกหน้าอะไรมาก ไม่ต้องทำอะไรเกินตัวให้เจียมตัวก่อน5เดือนเท่านั้นนะครับหลังจาก5เดือนนี้เข้าสู่8เมษายนปีหน้าอยากทำอะไรลุยได้เลยเต็มที่ ธุรกิจการงานการงานเก่าๆการงานใหม่ๆนะครับอยากจะขยับขยายด้านไหนสามารถทำได้หลัง8เมษายนปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายในรอบนี้ก็ใช้สติอยู่กับตัวเองศึกษาหาความรู้หาข้อมูลก่อนแล้วค่อยเอาความรู้ตรงนี้ไปลงมือทำในปีหน้านั่นเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีมีนนะครับหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ